สวัสดีพี่น้องป้องปายมาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายเนาะพี่น้องนี่สาวลาวใต้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มส้มกระดูกหมูได้ใส่หัวสิงไคเนาะพี่น้องเนาะหัวสิงไคกับข่าลงไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หมักพริกลงไปเนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆกับต้มยำมันแหละพี่น้องหรือสิเอิ้นต้มยำก็ได้แต่สาวลาวใต้เอิ้นต้มส้มเนาะ เฮาก็สิใส่ใบบักกูด แต่ว่าหมูเฮาต้มก็เลยพี่น้องตุ๋นไว้ให้มันเปื่อยๆก่อนเฮาค่อยมาปรุงเนาะ ก็ใส่ใบ มะดันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแต่แซ่บใบมะดัน เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะโอ้ยถ่ายเองบ่ค่อยถนัดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ คนลงไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนาะ เฮาค่อยมาอันนั้น นี่เฮาก็นิกๆๆๆลง คนๆๆลงไปเนาะคมๆให้มัน เดือดก่อน เฮาก็สิปรุงเนาะใส่เกลือ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเค็มเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือแล้วก็ ใส่น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยใส่ลงไปเนาะ ใส่ลงไป อ่าผงปรุงรสเนาะพี่น้องเนาะ รอสักพักหนึ่ง ใส่หอมเนาะพี่น้องเนาะ ผักชีหอมผักหอมเปรย์เนาะพี่น้องใส่ลงไป รอสักพักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินต้มส้มกระดูกหมูนะพี่น้องแซ่บขนาดพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อพี่น้องเอื้อยเพิ่นกำลังตักเนาะพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บพะโล้พี่น้องเอ้ยต้มส้มเนาะ มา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 กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับต้มส้มกระดูกหมูเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ เฮาเฮ็ดแบบต้มส้มเนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆกับต้มยำแต่ว่าก็บ่คือต้มยำปานใดเนาะถ้าต้มยำเราก็ใส่มะเขือเทศนำเนาะอันนี้เราบ่ได้ใส่เนาะก็เอิ้นต้มส้มเนาะ ทีมงานเพิ่นอยากกินพี่น้องเอ้ยสาวลาวใต้ก็เลยว่าจัดเลยถ้าเพิ่นอยากเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มากินข้าวกับทีมงานสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวใต้ก็ถือกล้องเนาะโอ้ยบ่ได้กินโซ่พี่น้อง ยังว่าช่วงนี้ จักมื้อละสิมากินโซ่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ กำลังอันนั้นอยู่ งานหลายพี่น้องเอ้ยติดงานยังวะ ก็เลยบ่ได้คอยมากินโซ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องก็ย่าเนาะแต่ว่าสาวลาวใต้ก็มีคลิปใหม่ๆ กินกับทีมงานมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเนาะ พี่น้องเอ้ยทีมงานเพิ่นก็ลูกหนี้จากสาวลาวใต้เบิดแล้วเบิดละบัดนี้ เบิดเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผุดติ๊บข้าวเหนียวเบิดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะพี่น้องเนาะที่สำคัญกดกระโหลงให้สาวลาวใต้ด้วยพี่น้องบ๊ายบายฮักแพงแบ่งปันนะพี่น้องเนาะ